คอลัมน์วิสามัญบันเทิงโดยสันสตอแมน หวังดีประสงค์ร้าย สิบเก้า กุมภาพันธ์ หกเจ็ด นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมพูดยืนยัน หลังจากนี้ราคาค่าตั๋วเครื่องบินจะถูกลงกว่าเดิม แต่ราคาจะเป็นเท่าไหร่นั้น ต้องดูจากสูตรการคำนวณ และจะเร่งดำเนินการให้เสร็จทันกับช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้แน่นอน และนี่ก็วันสุดท้ายของสงกรานต์แล้ว ไม่รู้นายสุริยะเร่งดำเนินการสูตรการคำนวณประสาอะไร ตั๋วเครื่องบินจึงยังคงแพงบรรลัย แพงชิบหาย ทำให้ไม่ว่าคนพอมีจะกิน หรือคนรวยต้องขับรถยนต์ส่วนตัวกลับภูมิลำเนา จนรถติดชิบหายวายป่วงไปทั่วทุกเส้นทาง ค่าตั๋วดอนเมืองหาดใหญ่ไปกลับเฉียดหมื่นบาท ใครมันจะยอมให้พวกมึงขูดรีด นี่ก็ว่าที่ขาดทุนชิบหายมาจากช่วงโควิด สิบเก้า ระบาด จะฟาดกำไรคืนเอาในคราวเดียวทีเดียวกระมัง ถามจริงรัฐบาลไม่มีปัญญาควบคุมราคาตั๋วเครื่องบิน ปล่อยให้พวกมันรวมหัวกันขึ้นราคาเอาตามอำเภอใจอยู่อย่างนี้ตลอดไปหรือ อย่าบอกนะ ถ้าไม่มีปัญญานั่งก็นั่งรถทัวร์นั่งรถไฟ หรือขับรถยนต์ส่วนตัวสิ จะบ่นทำไม ขืนพูดจะแช่งให้หมดสมรรถนะทางเพศเลย เอ้า อ้อ แต่นั่นพูดชัด คุณเศรษฐาทวีสิน ตอบประชาชนชาวหัวหิน ที่ถามถึงเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท จะยังได้อยู่อีกหรือไม่ว่า ได้แน่ในไตรมาสที่สี่ซึ่งเมื่อยืนยันหนักแน่นเช่นนี้แล้ว ผมก็พลอยให้สบายใจ แม้ตัวเองจะไม่มีสิทธิ์ได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทนี้ แต่ก็ยินดีกับทุกคนที่ได้รับ และอย่าได้ผิดคำเสียล่ะ อย่างไรก็ตาม ก็มีทั้งเสียงและข้อความจากผู้หวังดี และหวังดีประสงค์ร้ายให้ได้ยินได้อ่านอยู่ค่อนข้างมาก อย่างคุณสมชัยศรีสุทธิยากร จะอยู่ในข่ายไหนก็ลองอ่านที่ท่านโพสต์ดู กู้ธกสนั้น ไอ ซี ยู แต่ถ้ายืมจองศาลาได้เลยสิ่งที่รัฐบาลเศรษฐาจะดำเนินการกับแหล่งที่มาของเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันสามร้อย ล้านบาท คงไม่ใช่แค่กู้แล้วใช้คืนพร้อมดอกเบี้ย แต่อาจไปไกลถึงขั้นยืมและทยอยคืนในโอกาสที่เหมาะสมโดยไม่มีดอกเบี้ย จับจากน้ำเสียงของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังที่พูดว่าเป็นการยืม จับจากคำตอบของปลัดกระทรวงการคลังที่ไม่ตอบเมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าดอกเบี้ยเท่าไหร่ใช้คืนเมื่อใด แค่กู้ก็เหนื่อยแล้ว เพราะผิดวัตถุประสงค์ของธกส แต่หากถึงขั้นยืมใช้คืนแบบไม่มีดอกเบี้ยนั้น จองศาลาวัดได้เลย เพราะมาตรา ยี่สิบแปด ของพรบวินัยการเงินการคลังของรัฐ เขียนไว้ชัดว่าโดยรัฐบาลรับภาระจะชดเชยค่าใช้จ่าย หรือการสูญเสียรายได้ในการดำเนินการนั้น เอาเงินออกไปใช้ย่อมสูญเสียโอกาสให้กู้ โดยอัตราดอกเบี้ยธนาคารทั่วไปอยู่ที่ร้อยละ เจ็ดจุดศูนย์ห้า ถึง เจ็ดจุดสองห้า ต่อปี ส่วนของธกส อยู่ที่ร้อยละ หกจุดเก้าเจ็ดห้า ต่อปีเงินกู้ หนึ่งแส นเจ็ดหมื่นสองพันสามร้อย ล้านบาท จึงมีดอกเบี้ยประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทต่อปี เอาไปแจกประชาชน แล้วค่อยส่งคืนเมื่อตั้งงบประมาณได้ ไม่มีดอกเบี้ย ไม่มีกำหนดเวลาคืน ผิดพรบวินัยการเงินการคลังชัดเจน คนยืมคือคณะรัฐมนตรีทั้งคณะ และคนให้ยืมคือบอร์ดและผู้บริหารธกส เรียกว่าจองวัดได้เลย อยากให้ครม.มีมติเร็วๆเลยครับ ประชาชนรอไม่ได้ ครับ ขึ้นต้นก็ดูคล้ายปรารถนาดี มีการตักเตือนแนะนำด้วยความเป็นห่วง แต่ลงท้ายนี่สิ ทำแม่งทำแม่ง เหมือนจะยุให้ติดคุกกันทั้งคณะรัฐมนตรียังไงไม่รู้ แต่ผมก็เชื่อนะ ไม่มีทางเสียหรอก คุณเศรษฐาเก่งแสนเก่ง ฉลาดปานนั้น มีหรือจะเป็นกิ้งกือตกท่อง่ายๆ ไม่ต้องมาขู่มาปลอบ หรือทำเป็นหวังดีหรอก อย่างไรอย่างไร คุณเศรษฐาก็ต้องเดินหน้าทำตามใบสั่งที่พรรคเพื่อไทย หาเสียงไว้อย่างแน่นอน เอ๊ะ อย่างนี้เรียกว่าหวังดีประสงค์ร้ายหรือเปล่าเนี่ย คอลัมน์ วิสามัญบันเทิงโดยสันสตอแมน